สวัสดีครับ โอ๋จูนเนอร์ชุมพรนะครับ วันนี้มาดูการ ทำรถ อ่า สี่ เจ เจ สาม เครื่อง สามพัน สองพันยี่สิบ กันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เครื่องมือทำเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับ รุ่นเดียวนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ สองหมื่น ผมเปิดมานะครับ เพื่อ สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะว่ารถคอกบ้านเราเยอะ เครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ ป้ายยัง แดงอยู่เลยนะครับ เห็นสีไหมอ่า โอเคนะครับ ผมใช้ อ่า เอ็ม เอ็ม ซี Pressure ทำนะครับ นี่ครับกำลังโหลดอยู่นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ใกล้เต็มละ รอใช้เทคนิคนะครับ ในการอัดนะครับ รถ สี่ เจ เจ สาม เนี่ยครับ มันเราไม่สามารถดูดไฟล์ออกได้ มันจะเขียน ถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทย มันจะเขียนว่าอ่านแบบจำลอง การอ่านแบบจำลองคืออะไร หลายคนสงสัยนะครับ อ่านแบบจำลองคืออะไร คือการ วี อาร์ ไฟล์จากเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็ม เอ็ม ซี เอง ก็คือว่า พอผมกดอ่านแบบจำลองปุ๊บ มันก็จะเด้งไฟล์มาให้เราเลย ปุ๊บ ไม่ถึงนาที จริงๆ อีซูเนี่ย มาอัดไฟล์ประมาณ ดูดไฟล์ประมาณ สามสิบ นาที ถึง สี่สิบ นาที ถ้า หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ก็เป็นชั่วโมง ถ้าเราจะดูดไฟล์เดิมเก็บไว้นะครับ แต่เครื่อง สามพัน เนี่ย หนึ่งนาทีก็ดูดเสร็จแล้ว เพราะมันไม่ดูดจากกล่อง มันดูด มัน วี อาร์ มาเฉยๆ นะครับ อ่า อธิบายหลักการตรงนี้เห็นกันนี่เป็นรถคอกใช้งานนะครับ เน้นใช้งานนะครับ เน้น ประหยัดน้ำมันนะครับ นี่นะครับ remap by โอ๋จูนเนอร์ชุมพรนะครับ ก็ตามเบอร์นี้นะครับ มีอะไรอยากให้ผม สอบถามนะครับ สอบถามได้เรื่อง remap เรื่องช่วงล่าง เซ็ตช่วงล่าง เรื่อง เช็ครถนะครับ สอบถามได้